มาเลาะเก็บเห็ดครับพี่น้อง มื้อนี้เอาธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาฟังเสียงธรรมชาติครับพี่น้อง จี๊ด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 อยู่นี่แหละครับ มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่าพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับ เนาะ นี่ยืนอยู่กลางป่าเด้ครับนี่ เบิ่งฟังเสียงแมลงนั้นนานาชนิดแหละพี่น้องครับ ฮ้องนี่บ่รู้ว่าแมลงอิหยังอิหยังแน่ ช่วงนี้ก็เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว เห็ดต่างๆ เริ่มออกแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่บ้านดงแถบครับ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เสียงธรรมชาติ ฟังละสบาย สบายสมองพี่น้อง สบายใจ สบายตัวดีครับ สบายหูดี เนี่ย เสียงธรรมชาตินะครับ พี่น้องที่อยู่ในเมืองครับ พี่น้องที่ไปทำงานทำการไปเรียนหนังสือในเมืองก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับเด้อ บ่เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮานะครับ ฟังเสียงธรรมชาติบ้านเฮานำกัน โอ้ สบายหูมากครับ พอดีมาเลาะเก็บเห็ดครับ นี่ก็มาพักเมื่อยแล้วครับนี่ พาน้องหมาโกโก้พักเมื่อยจักหน่อย ให้อยู่บ้านก็บ่อยู่ครับ แล่นไปได้ เฮาสิไปได้ก็แล่นตาม แล่นขึ้น แล่นไปยืนอยู่หม่องประตูรถก่อนเฮาเลยล่ะ เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้ไปนำ เตรียมสัมภาระคือถ้วยน้ำครับ แล้วก็ขวดน้ำเขา ขาดสองอย่างนี่บ่ได้เลย น้องหมา พ่อยังบ่ได้ไปไสลูก ฟังเสียงธรรมชาติต่อครับ สบาย ปลอดโปร่งโล่งสมองจริงๆ ครับพี่น้อง ปลอดโปร่งโล่งสดชื่นจริงๆครับพี่น้อง ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็บ่ไกลถนนปานใดเลยครับพี่น้องครับ ขอบขาวๆครับ ตอนนี้จะเป็นทางโค้งๆจักหน่อย บ่กล้าเอาไปหาเห็ดไกลทางปานใดดอกครับพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ชินกับป่าครับ ก็ยังบ่กล้าปานใด คุณหญิงแม่หมวกอีโมงแดงๆ ย่างเลาะหาเห็ดอยู่พุ้น เห็ดจักดอกไปบุ เห็ดเริ่มออกหลายแล้วพี่น้อง ก็เริ่มออกมาหากันหลายแล้วครับ น้าครับ น้า น้า ผมบ่ได้ยินครับ ไปแม่ กลับไปรถ พอดีคนงานกรีดยางเพิ่นมาหาครับ ขี่รถผ่านเนี่ย แต่ว่าเอิ้นเพิ่นเสียงมอเตอร์ไซค์บ่ได้ยินนะพี่น้อง ครับผม ฝากพี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันหลายๆครับพี่น้อง มื้อนี้เอาคลิปนี้เอาเสียงธรรมชาติมาให้ฟังครับ เอาธรรมชาติมาให้เบิ่ง เอาพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปหาคนงานกรีดยางครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อครับผม สวัสดีครับ แม่ แม่ ผมเจอเห็ดอีหยังนี่แม่ แม่ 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 เห็ดอีหยังนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่น้อง แม่ มา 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 มาก่อน เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องครับ เจอจนได้ ว่าสิจบคลิปแล้ว เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องเอ้ย ยืนเฝ้าอยู่ตั้งโดนครับนี่ เห็ดผึ้งขาลายเนี่ย โอ้ หันมาพ้อเสยนี่แหม โอ้ สวยงามครับ ดอกเดียว ผมจะจบคลิปเลยเด้อนี่ก็ได้ นะ ผมว่าเห็ดผึ้งขาลายเด้อนี่ แม่นบ่
แดงบ่
เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
แม่น แม่น ผึ้งแดงขาลาย
โอ้ คุณแม่มาเก็บเอา
งามจ้ะวะ
โอ้ งามครับ งาม โอ้ ดอกสีก็สดมากเลย ฮะ ลูกชาย <laughs> ยืนถ่ายวิดีโอถึงนั้น
เห็ดสามดอก
เห็ดสามดอก อ๋อ เดี๋ยวเอาพี่น้อง โชว์พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ เห็ดอีหยังแหน่
บ่ได้
เห็ดระโงกเหลืองสอง เห็ดผึ้งขาลายหนึ่งครับ เอา ไป เขาเก็บเล็กผสมน้อยไป ครับผม สวัสดีครับ